สรุปนะคะความวุ่นวายที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะเมื่อเย็นวานนี้นะคะวันที่ 3 เมษายนค่ะมีกลุ่มคนไทยนะคะเดินทางกลับมาถึงนะคะจำนวนประมาณ 166 คนค่ะส่วนใหญ่นะคะก็เป็นนักเรียนนักศึกษานักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะเดินทางมาถึงนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็แจ้งว่าจะต้องไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ14 วันนะคะแล้วก็มีโรงแรมอีก 2 แห่งในกรุงเทพให้ด้วยนะคะซึ่งเป็นไปตามพรกฉุกเฉินค่ะทำให้ผู้โดยสารและก็ผู้ปกครองที่มารอรับนะคะเกิดความไม่พอใจค่ะผู้โดยสารค่ะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่พาไปกักตัวนะคะโดยให้เหตุผลว่าไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าค่ะและตนก็มีใบรับรองแพทย์นะคะรองรับอยู่แล้วนะคะตอนก่อนที่จะเดินทางเข้ามาค่ะอย่างไรก็ตามค่ะมันก็เกิดการโต้เถียงกันนะคะระหว่างที่เจ้าหน้าที่กับผู้โดยสารค่ะยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะเป็นเวลาหลายชั่วโมงค่ะจนในที่สุดนะคะเจ้าหน้าที่ต้องขอกำลังตำรวจนะคะเข้ามาควบคุมสถานการณ์ค่ะโดยผู้โดยสารค่ะก็เรียกร้องให้รัฐบาลนะคะส่งตัวแทนมาเจรจาค่ะซึ่งต่อมาค่ะก็มีนายทหารนะคะยศพลตรีค่ะเดินทางมาเจรจาแล้วก็ชี้แจงให้กับ ผู้คนเหล่านั้นนะคะให้ไปกักตัวค่ะแต่มันอยู่ในช่วงรอยต่อของเวลาค่ะเนื่องจากรัฐบาลนะคะเพิ่งประกาศให้คนไทยค่ะที่เดินทางจากต่างประเทศนะคะชะลอการเดินทางกลับเข้ามานะหลังจากนั้นค่ะเจรจาไปประมาณ 20 นาทีนะคะในที่สุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจค่ะปล่อยผู้โดยสารนะคะกลับไปบ้านเพื่อกักตัวเองแทนนะคะแม้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะโดยในรายงานค่ะบอกว่าผู้โดยสาร 3 คนนะคะที่เดินทางกลับจากอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะได้รับการวัดไข้แล้วนะคะแล้วก็พบว่ามีไข้สูงด้วยค่ะทั้ง 3 คนนี้นะคะอาศัยช่วงชุลมุนค่ะเดินทางหลบหนีออกจากสนามบินไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ยังมีเที่ยวบินค่ะบินเข้ามาอีกนะคะนำผู้โดยสารนะคะที่เดินทางมาถึงก่อนหน้านี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ทางนั้นเนี่ยที่สนามบินค่ะเลยระดมนะคะทั้งทหารและตำรวจอีกกว่า100นายนะคะเข้าไปดูแลค่ะเพราะว่าผู้โดยสารนะคะเข้ามาอีกกว่า214คนค่ะก็เลยต้องพาตัวไปกักตัวที่สัตหีบนะคะเป็นเวลา14วันค่ะจากความวุ่นวายดังกล่าวนะคะทำให้สำนักการบินพลเรือนค่ะออกประกาศด่วนนะคะว่าห้ามทุกเที่ยวบินค่ะที่เดินทางเข้ามาไทยนะคะห้ามเข้ามาชั่วคราวค่ะเป็นเวลา3วันนะคะตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่6เมษายนค่ะ ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะก็แจ้งความเอาผิดกับผู้โดยสาร166คนนะคะที่ไม่ยอมกักตัวค่ะโดยจะคัดรายชื่อส่งให้แต่ละจังหวัดไปตามตัวเอาเองต่อนะคะแล้วก็ผู้โดยสารคนหนึ่งค่ะที่ถูกพาไปกักตัวที่สัตหีบนะคะก็โพสต์ Facebook ขอความเป็นธรรมค่ะประมาณว่าตนนะคะเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิตั้งแต่เวลาบ่ายค่ะแต่เจ้าหน้าที่ไม่ชี้แจงอะไรเลยนะคะให้รออยู่กว่า6ชั่วโมงค่ะจึงนำตัวมาที่สัตหีบนะคะ โดยผู้โดยสารนะคะ ไฟที่มาถึงทีหลังตนค่ะ ได้รับอนุญาตนะคะ ให้ไปกักตัวที่บ้านค่ะ แต่ตนนั้นถูกกลับนำมาที่สัตหีบนะคะ มาถึงที่นี่ก็ตอนประมาณตีหนึ่งค่ะ แถมยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ โดยผู้โดยสารคนนั้นนะก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่า 1 ห้องค่ะให้พักถึง 3 คนนะคะ ทุกคนก็เลยไม่อยากจะเข้าไปกักตัวอยู่รวมกันนะคะ เพราะว่าถ้า 3 คนเข้าไป มันก็จะไปติดเชื้อค่ะ สรุปก็เลยไม่ยอมเข้าที่พักนะคะ ก็เกิดดราม่าใน Facebook ของผู้โดยสารคนดังกล่าวค่ะว่าทั้งที่คนนะคะเข้าบางคนก็เข้าไปโจมตี บางคนก็เข้าไปเห็นด้วยกับเธอค่ะ ว่าใครจะยอมเข้าไปกักตัวใน 3 คนใน 1 ห้องแบบนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเช้าวันที่ 4 เมษายนค่ะ นายกค่ะก็ได้ออกคำสั่งค่ะ ให้ขอกำลังทหารและก็ตำรวจค่ะ ไปตามตัวผู้โดยสารนะคะ 166 คนค่ะ ที่แบบว่าตอนแรกปล่อยเขากลับไปอะค่ะ หากฝ่าฝืนนะคะ จะมีโทษตามพรกฉุกเฉินนะคะ พร้อมกับเรียกประชุมด่วนค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะก็เห็นมีรายงานนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ค่ะติดตามผู้โดยสาร 3 คนที่มีไข้สูงพบแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอัปเดตนะคะ ล่าสุดค่ะ เกี่ยวกับความวุ่นวายนะคะที่สุวรรณภูมิ คุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับผู้คนนะคะที่กำลังเดินทางหลั่งไหลกลับเข้ามาในเมืองไทยค่ะ ก็มาสรุปให้ฟังนะคะคร่าวๆค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า